ค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จินตนาค่ะอยู่เขตบางเขนนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้บอกว่ารับนะคะ เสื้อผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ รุ่นทรงปล่อยใส่สบายมากๆ คุณลูกค้าคะรอบอก สี่สิบหก นิ้ว รอบอก สี่สิบหก นิ้วค่ะ ความยาวเสื้อตัวนี้นะคะ ตัดให้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ แล้วความยาวแขนนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะ ทรงคอบัวแหลมนะคะ สวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าเรามีให้เลือกด้วยนะ เลือกผ้าได้คุณลูกค้าขาทรงเสื้อมีแต่ทรงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทรงนี้นะคะจะเป็นเสื้อผ้าขาวม้าทรงปล่อย เสื้อผ้าขาวม้าทรงปล่อยสวมใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย เป็นทรงคอบัวแหลมนะคะคุณลูกค้าจ๋าและตรงนี้นะคะ texture ก็จะเป็นแบบว่าอ่าเป็นงานเนาะเป็นงานวาง pattern แบบว่า ตรงนี้ก็จะแบบว่าวางเฉลียงลงมานิดหนึ่งวางเฉียงลงมานิดหนึ่งคุณลูกค้าขาแล้วกระดุมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมห่วงค่ะ กระดุมห่วงใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกตัดเข้ามาได้เลยนะคะ เหมือนที่นุ่มแจ้งไว้ถ้าคุณลูกค้ารอบอกนะคะ สามสิบสองถึงสี่สิบสี่ นะคะ ความยาวเสื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วความยาวความยาวเสื้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าใช้ผ้าแค่ผืนเดียวค่ะ แต่วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ รอบอก สี่สิบหก นิ้วเนาะแล้วความยาวเสื้อเนาะเป็น ยี่สิบสาม นิ้วค่ะนะคะคุณลูกค้าขาเป็นทรงคอบัวแหลมแบบนี้ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าต้องใช้ผ้าถึง สอง ผืนเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขาตามที่แจ้งไว้เซตนี้แถมฟรีค่ะเซตนี้แถมฟรีคุณลูกค้าขาเซตของฝากพรีเมียมเซตของฝากพรีเมียมแถมให้ฟรีหนึ่งเซตแบบนี้คุณลูกค้าขาจะมีนะคะมีผ้าเช็ดมือนะคะ มีถุงผ้ามีผ้าพันคอขาวม้าแล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่แถมให้ฟรีทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยอันนี้คุณลูกค้าจ่ายเงินครบเรียบร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเพราะว่าปกติถ้าเป็นงานสั่งตัดอย่างเงี้ยนุ่มก็จะแจ้งคุณลูกค้าเนาะบอกว่าขออนุญาตเก็บยอดโอนมาจำห้าร้อยบาทเนาะแล้วก็อีกแปดร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้ก็เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยใช่ไหมคะวันนี้คุณลูกค้านะคะจ่ายให้หมดเลยจ่ายให้หมดเรียบร้อยนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่สั่งซื้อสั่งตัดกันเลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะวันนี้คุณพี่จินตนานะคะอยู่เขตบางเขนค่ะกรุงเทพมหานครนะคะที่ตรงนี้สวยน่ารักมากๆเดี๋ยวนุ่มใส่ให้ดูให้ชมด้วยเดี๋ยวนุ่มจะใส่ให้ดูให้ชมด้วยสำหรับคอบัวแหลมแบบนี้ค่ะคอบัวแหลมแบบนี้คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่คะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าบอกว่าอยากเลือกผ้าเองเพราะว่าเสื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานสั่งตัดเนาะส่วนใหญ่จะเป็นงานสั่งตัดนอกจากนะคะจะมีแบบว่าที่ตัดไว้แล้วคุณลูกค้าขาจะมีรอบอกสามสิบหกแล้วก็สี่สิบแล้วก็สี่สิบสี่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมพาช็อปเพิ่มเติมเลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวพาดูพาชมพาช็อปเพิ่มเติมรวมไปถึงนะคะ pattern ใหม่ล่าสุดกับเสื้อผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าได้สวมใส่แล้วถูกใจแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ พาดูพาชมนะคะ เสื้อนะคะคอลเลกชันใหม่ล่าสุด เสื้อคอลเลกชันใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งทรงคุณลูกค้าขาให้ดูงานก่อน ตรงนี้จะเป็นกระดุมห่วงสองเม็ดอยู่ตรงด้านล่างแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยแต่งคอแต่งแถบคอแบบนี้ สวยงามพรีเมียมมากๆ สวยงามพรีเมียมมากๆ ตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่รอบอก สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก แล้วก็ สามสิบแปด แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยถ้าชอบตัวนี้ ตัวนี้รอบอก สามสิบแปด ค่ะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่รอบอก สามสิบหก สามสิบแปด ใส่ได้เลย นุ่มก็ใส่ได้จะใส่แบบทรงปล่อยๆ ใส่สบายไม่ได้เข้ารูปจนเกินไปคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ สวมใส่นะคะกับกระโปรงดำนะคะ กางเกงสแล็กได้เลยในวันผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มมากๆคุณลูกค้าคะสัมผัสนุ่มๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าที่ได้ผ้าขาวม้าไปเห็นไหมที่เป็นผ้าขาวม้าผืนใหญ่เนี่ยตัดเสื้อแบบนี้ได้นะ แต่ถ้านะคะถ้าเป็นทรงนี้ตัดได้รอบอกสูงสุดถึง สามสิบแปด นิ้วจอดตัดได้รอบอกสูงสุดถึง สามสิบแปด นิ้วค่ะ แต่ถ้าเป็นทรงคอบัวแหลมนะ แต่ถ้าเป็นทรงคอบัวแหลมแบบนี้ผ้าขาวม้าที่คุณลูกค้านะคะ ที่นุ่มแถมไปให้ที่บอกว่าเป็นผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะนะคะ หรือว่าที่นุ่มจัดโปรโมชั่นซื้อสี่ใช่ไหมสี่ผืนแปดร้อยบาท แถมหนึ่งผืนน่ะสามารถนำไปตัดเสื้อได้นะคะ ถ้าเป็นคอบัวแหลมแบบนี้ได้รอบอกนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้ว และความยาวเสื้อจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จะได้โครงสร้างประมาณนี้ จะได้โครงสร้างประมาณนี้คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าเรานะคะก็เนาะทำโจทย์ขึ้นมาว่าผ้าหนึ่งผืนเนี่ยเราสามารถนะคะตัดเสื้อทรงนี้แล้วสามารถตัดได้กี่ไซส์โอเคไหมนะคะ คุณลูกค้าค่ะเราก็จะได้ตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ว่าได้ผ้าขาวม้าไปแล้วอ่ะนอกจากจะนำไปใช้แทนผ้าขนหนูจะไปนุ่งแทนผ้าสลงแล้ว เรายังจะสามารถนะคะนำไปตัดเสื้อนะคะ ในทรงต่างๆ ในได้ไซส์อะไรกันบ้างเนาะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้เราก็ตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้แบบเนาะได้สองทรงแล้วได้สองทรงแล้วนะคะ พี่ขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะนำไปตัดแบบว่าใส่เป็นคอกลมแล้วก็แขนสั้นธรรมดาเนี่ยรอบอกห้าสิบนิ้วก็ตัดได้ รอบอกห้าสิบนิ้วก็ตัดได้คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่านุ่มก็เคยตัดแล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋าถ้าตัดนะคะ เป็นทรงคอกลม ตัดเป็นทรงคอกลมนะคะ คอวีอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่ต้องมีปกเสื้อนะคะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถตัดได้เลย ตัดได้รอบอกถึงห้าสิบนิ้วเลยคุณลูกค้าคะแขนเราก็ทำเป็นแขนสั้นปกติ แขนเราก็ตัดเป็นวงแขนสั้นปกติอย่างเงี้ยคือใส่ได้แน่นอนนะ <laughs> ถ้าถ้านำผ้าผืนนั้นนะผ้าผืนเดียวก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะคุณลูกค้าคะของคุณพี่รอบอกสี่สิบหกเนาะเมื่อสักครู่ที่ให้ดูนะคะ ที่เป็นทรงใหม่ล่าสุดตัวนี้จะอกสามสิบแปดนะ จะอกสามสิบแปดถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถ ซี เอฟ Capture หน้าจอเข้ามาได้เลย รวมไปถึงคุณลูกค้าขาลายนี้ชอบไหม อันนี้จะเป็นสีม่วงนะ สีม่วงแล้วก็ออกครีมครีมค่ะ ม่วงครีมคุณลูกค้าขาม่วงครีมสวยๆ ตัวนี้รอบอกสามสิบหกนิ้วค่ะ ตัวนี้รอบอกสามสิบหกนิ้วเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่รอบอกสามสิบสี่ สามสิบหกค่ะ สามสิบสี่ สามสิบหก ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมนะคะ จะเป็นกระดุมแป๊บแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็จะเป็นกระดุมกระดุมห่วงอีกสองอีกสองอันนี่เลย เดี๋ยวน้องใส่ให้ดูค่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะ เป็นเสื้อทรงใหม่ล่าสุด เป็นเสื้อทรงใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอกสามสิบสี่ สามสิบหก ใส่ได้ค่ะ สามสี่ สามหก ใส่ได้คุณลูกค้าขาเห็นไหมเราเก็บรายละเอียดเก็บนะคะมีกระดุมแปะให้หมดทุกอันเลยนะคะเก็บทรงด้วยนะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเสื้อผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคน เสื้อผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆวันนี้คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้ดูให้ชมนะคะตัวนี้นะคะใส่ได้เลยรอบนุ่มอะนุ่มอะอก นุ่มอะใส่เสื้อรอบอกสามสิบหกค่ะ วัดจากอกจริงมาเลยนะ วัดจากอกจริงมาเลยอ่ะใส่เนี่ยค่ะกระดุมนะคะ โอเค ติดได้เลยนะคะ ติดได้เลยติดได้เลยสบายมากๆ เห็นไหมคะป้ายมาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนุ่มขออนุญาต โอเคคุณคุณคุณลูกค้าจะได้เห็นว่าอุ้ยคอสวย นุ่มมาชอบเสื้อทรงนี้คอมันแบบเก็บทรงคอให้เราด้วยสวยงามนะคะแล้วกระดุมตรงนี้ค่ะอีกสองเม็ดนะคะเจนกระดุมห่วงด้านนอก โอเคเห็นไหมเก็บรายละเอียดสวยงามค่ะแล้วด้านในตรงนี้ไม่พอนะตรงนี้เรามีเก็บเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าติดแปะได้เลยโอเคเป็นไงน่ารักไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงแนะนำเป็นอีกหนึ่งทรงแนะนำนะคะคุณลูกค้าขาทรงใหม่ล่าสุดนะคะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะที่เลือกใช้นะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลือกใช้นะคะผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่นะคะนำมาตัดเนาะคุณลูกค้าขาในรูปแบบต่างๆว่าผ้าหนึ่งผืนนะคะสามารถตัดได้ทรงอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงนะคะตัดได้ไซส์อะไรบ้างคุณลูกค้าขาถ้าเป็นทรงนี้นะผ้าหนึ่งผืนนะคะตัดได้รอบอกสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกแล้วก็สามสิบแปดตัดได้ค่ะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบทรงนี้แหละแต่คุณพี่รอบอกสี่สิบนิ้วนะคะก็ต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าว่าจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเพราะว่าต้องใช้ผ้าสองผืนเพราะว่าจะต้องใช้ผ้าถึงสองผืนแต่คุณลูกค้านะคะจะได้รับนี่เลยคุณลูกค้าค่ะสินค้าโปรโมชั่นนะคะประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยาวๆเลยตลอดเดือนมกราคมนี้คุณลูกค้านะคะชื่นชอบสนใจนะคะเสื้อจากร้านแม่มะลิผ้าไทยสั่งตัดนะคะที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปคุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้เลยคุณลูกค้าคะเซตของฝากพรีเมียมนะคะประกอบไปด้วยผ้าเช็ดมือนะแล้วมีถุงผ้ามีผ้าพันคอขาวม้าแล้วก็มีผ้าขาวม้าผืนใหญ่เนี่ยผ้าขาวม้าผืนใหญ่แบบนี้สามารถตัดเสื้อได้เห็นไหมคุณลูกค้าคะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นวาง pattern ตัดเย็บได้เลยอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นวาง pattern ตัดเย็บได้เลยรับรองสวยงามพรีเมียมมากๆค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้เลยคุณลูกค้าคะตอนนี้ที่นุ่มใส่อยู่นะคะอันนี้จะเป็นนะคะตรงอกตรงนี้สามสิบหกนะตรงอกตรงนี้จะเป็นสามสิบหกคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะส่งสติ๊กเกอร์ say hello เข้ามานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณจอห์นแบงคอกนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้าคะตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะรอบอกสามสิบสี่ใส่ได้สามสิบหกก็ใส่ได้เพราะว่านุ่มใส่เสื้ออกสามสิบหกค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายและที่สำคัญนะเย็นสบายมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งวันนี้คุณลูกค้าจ๋า สีนี้นะมีนะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอกสามสี่ สามหกใส่ได้ค่ะสามสี่ สามหกใส่เสื้อตัวนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่รอบอกสามสิบหกค่ะสามสิบหก สามสิบแปดนะคะก็จะมีสีนี้นะสามสิบหก สามสิบแปดเป็นสินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาใส่สวยนะตัวนี้ความยาวเสื้อยี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะพอดีสวยพอดีใส่คุณลูกค้าขาพอดีสวยพอดีใส่เลยนะคะใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยก็ใส่กับกระโปรงดำกางเกงสแล็กเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆเซตนี้เลยคุณลูกค้าขากับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดกับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดวันนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอยู่ตอนนี้คุณลูกค้าชอบไหมและที่สำคัญนะคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าตัดสั่งตัดได้เลยนะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาไว้ก่อนได้เลยบอกว่าอยากเลือกผ้าขาวม้าอยากสั่งตัดเสื้อนะคะอยากสั่งตัดเสื้อนะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มส่งแบบให้นะคะวันนี้ค่ะเรามีสองแบบเรามีเพิ่มเติมเข้ามาสองแบบกับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าคะทรงใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะก็ไม่ได้เข้ารูปนะคะไม่ได้เข้ารูปจนเกินไปคุณลูกค้าคะใส่สบายๆใส่แบบว่าเป็นเป็นทรงปล่อยๆเนาะใส่กับกระโปรงดำกางเกงสแล็กได้เลยคุณลูกค้าขาสวมใส่ในวันผ้าไทยวันทำงานได้เลยตอนนี้มีอยู่สองรูปแบบค่ะจะเป็นทรงคอบัวแหลมแบบนี้นะคะจะเป็นทรงคอบัวแหลมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะหรือว่านี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาเพิ่มนะคะนี่เห็นไหมด้วยนะคะ ตรงคอตรงนี้ <laughs> ตรงแถบคอตรงนี้นะคะเป็นแบบเนาะเป็นเสื้อเบี่ยงปกเบี่ยงแบบนี้ก็สวยงามอีกหนึ่งรูปแบบค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะก็จะแจ้งรายละเอียดให้นะว่าคุณลูกค้าปกติใส่เสื้ออกเท่าไหร่นุ่นจะถามคำนี้ตลอด ปกติคุณลูกค้าใส่เสื้ออกเท่าไหร่ก็คือเสื้อแบบเนี้ยที่เราใส่หรือว่าเราตัดเราใส่เสื้ออกเท่าไหร่ก็คือวัดจากใต้รักแร้นะวัดจากใต้รักแร้จากซ้ายมาขวาแบบเนี้ยคุณลูกค้าก็ลองวัดก่อนได้นะคะว่าเสื้อที่เราใส่ปัจจุบันที่ไม่ใช่ผ้ายืดนะวัดจากเสื้อตัวปัจจุบันที่ไม่ใช่ผ้ายืดนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าลองวัดมาค่ะแล้วคุณลูกค้าก็ตอบอันนั้นเลยอย่างเช่นนุ่มแบบนี้นุ่มวัดจากรอบอกนะคะจากซ้ายมาขวาตรงเนี้ยสามสิบหกค่ะก็คือนุ่มก็ซื้อนะคะเสื้อไซส์นี้ได้เลยก็คือไซส์สามสิบหกนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าคนรอบอกสามสิบสี่แต่ใส่หลวมๆได้คุณลูกค้าก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเป็นคนอกสามสิบหกก็จริงแต่อันเนี้ยก็เหมือนจะเล็กไปใช่ไหมใส่สามสิบแปดก็ได้แล้วแต่เราชอบแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็อาจจะแบบว่าชอบใส่แบบเข้ารูปอ่าชอบใส่แบบว่าพอดีตัวเขาเรียกพอดีตัวเนาะชอบใส่พอดีตัวค่ะหรือว่าใส่แบบหลวมๆนิดนึงเลือกได้เลยคุณลูกค้าค่ะเราเลือกได้เลยเราชอบแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้โอเคนะคะกดติดตามกด subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงของขวัญของฝากที่แถมให้ของขวัญของฝากที่แถมให้ให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นคุณลูกค้าคะเสื้อเก้าร้อยเก้าสิบบาทเสื้อเก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมไปให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขาชอบสีไหน ใส่ไซส์อะไรแจ้งแอดมินได้เลยเดี๋ยวตัดให้คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆถ้าอยู่ในตามเกณฑ์นะคะที่ใช้ผ้าแค่ผืนเดียวเหมือนที่นุ่มแจ้งไปตอนนี้แหละค่ะของเราชัดเจนมากๆคุณลูกค้าค่ะของเราชัดเจนมากๆว่าทรงนี้นะคะตัดได้นะคะรอบอกสูงสุดถึงสามสิบแปดนิ้วแต่ถ้าคุณลูกค้ารอบอกสี่สิบนิ้วขึ้นไปทางร้านขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าค่ะต้องแจ้งเลยว่าราคาเสื้อราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเพราะว่าผ้าหนึ่งผืนนะคะตัดได้รอบอกสูงสุดตอนนี้อยู่ที่สามสิบแปดนิ้วสำหรับเสื้อทรงนี้แต่ถ้าเป็นทรงคอบัวแหลมนะคะรอบอกเสื้อสูงสุดจะได้อยู่ที่สี่สิบสี่นิ้วแล้วความยาวเสื้อจะได้แค่ยี่สิบเอ็ดนิ้วคือได้ความยาวมาตรฐานนะแต่ถ้าเพิ่มความยาวเราขอนะคะต้องคุดเราอะต้องใช้ผ้าเพิ่มนะคะต้องขออนุญาตปรับราคานะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเพราะว่าตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้พิเศษเพราะว่ามันใช้ค่าแค่ผืนเดียวก็เลยลดราคาพิเศษเพื่ออยากให้คุณลูกค้านะคะได้ลองสวมลองใส่ด้วยนะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนที่คุณลูกค้าได้แถมใบเยอะๆนั่นแหละคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บได้เลยแต่ขอแนะนำให้อัดผ้ากาวนะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นวางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บได้เยอะอยากตัดกระโปรงอยากตัดกางเกงนะอยากตัดเสื้อตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะรับรองสวยถูกใจแน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็เข้าดูเข้าชมได้รีวิวสินค้ามีให้ดูให้ชมนะคะมากกว่า เก้าพันแปดร้อย รีวิวในวันนี้ เก้าพันแปดร้อย รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าจ๋าให้คุณลูกค้านะคะเข้าดูเข้าชมแล้วก็เลือกช็อปได้เลยชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนยัง คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็เนาะมีหลากหลายอย่างเลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะรอบอกสี่สิบหกนิ้วจากความยาวเสื้อยี่สิบสามนิ้วตัดได้สบายขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวทางร้านก็จะส่งรูปนะคะส่งผ้านะคะไปให้คุณลูกค้าเลือกด้วยยินดีนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเนาะคุณลูกค้าจ๋าคนนี้คุณพี่จินตนาค่ะอยู่เขตบางเขนกรุงเทพมหานครคุณลูกค้าค่ะรับเซตนี้สุดปังไปเลยค่ะต้อนรับปีใหม่สั่งตัดเสื้อวันนี้คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าได้รับเซตของฝากพรีเมียมคุณลูกค้าสามร้อยแปดสิบห้าบาทแถมฟรีทันทีคุณลูกค้าค่ะแถมจริงค่ะแถมจริงคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะใส่แล้วใส่สวยก็อย่าลืมรีวิวนะคะรีวิวสวยๆนะคะแบบแบบปันนะคะให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะว่าใส่ออกมาแล้วใส่สบายคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้สีไม่ตกนะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายใส่สบายมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำงานสั่งตัดมีโอนมัดจำไม่ว่าจะสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงมีโอนมัดจำห้าร้อยบาทคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนที่พี่ๆสั่งตัดกันอีกบ้างตอนนี้คุณลูกค้าขามีผ้าถุงอีกสามผืนเดี๋ยวรอดูรอชมรีวิวไลฟ์สดนะคะช่วงต่อไปได้เลยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืม